สวัสดีครับผมพ้อกับ
ครับผม
บ่าวนนท์แล้วก็ อ้ายพลหรือว่าพรานพลนะครับผม <laughs> วันนี้บ่าวนนท์ก็เป็นอ้ายพลเล่าสิมายักเบ็ดแล้วก็สิใส่เบ็ดนำนะครับเนาะพอดีบ่าวนนท์กับ อ้ายเล่าก็ บ่ได้ยักเบ็ด นำกันมาหลายปีแล้วนะครับ ในรอบหลายปี
ครับ
ตอนนี้บ่าวนนท์ก็ กลับมาบ้านมาพักผ่อนมาเฮ็ดอีหยังก็ ถือโอกาสนี้ซะเลยครับผม โอเคครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวบ่าวนนท์ขอยักเบ็ดก่อนนะครับเด้อ
ครับผม
เพื่อมีผู้ถามบ่าวนนท์ว่าใส่เบ็ดอีหยังเชือกเบอร์อีหยังบ่าวนนท์ตอบได้เลยว่าบ่าวนนท์ใส่ เบ็ดเบอร์9แล้วก็
ทั้งเก้า
เชือก ได้ก็เป็นเบอร์9คือกันครับผม
หาอยู่หากินตามวิถีอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาก็มีปูมีปลา
มีแนวกินหลากหลายนะครับอยู่บ้านบ่าวนนท์
มีทั้งปูทั้งหอยทั้งปลา
กะสิประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวนนท์กับอ้ายขอตัวยักเบ็ดให้แล้วก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวใกล้สิแล้วหรือว่าสิแล้ว เดี๋ยวบ่าวนนท์สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้บ่าวนนท์กับอ้ายก็พากันยักเบ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ เบ็ดบ่าวนนท์กับอ้ายก็มีอยู่ประมาณ 40 หลังนะครับ ประมาณ 40 หลัง ก็มารอชมเบิ่งว่า เดี๋ยวบ่าวนนท์กับอ้ายสิไปใส่เบ็ด
หมานบ่
สิหมานบ่ครับ 40 หลังนี่ <laughs> ตอนนี้บ่าวนนท์กำลังสิไปยามเบ็ดเนาะครับเนาะ ยามรอบแรก อันนี้ปลาค่อของบ่าวนนท์ไล่ พอใส่เหยื่อเสร็จแล้วก็ไล่เมืองนะครับเนาะ ได้มาสองตัวกับปลาเข็งตัวหนึ่ง ถือว่าคุ้มเลยครับ ไซส์กำลังสวย โอเคครับผม ไปลุ้น รอลุ้นกับบ่าวนนท์กันเลยครับผม
แต้มหนึ่ง แต้มหนึ่ง
นี่แหละครับ แต้มหนึ่ง เป็นปลาเข็งไงครับผม
หลังต่อไป
เอามาอีกแล้วครับ แต้มที่สองครับผม แต้มที่สอง เอ้ย ติดติดครับ มาติดติด ปลาเข็ง
โอ้ แต้มที่สาม เดี๋ยวปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่
อุ้ย เอาไหน
เอาปลาใหญ่ เอาปลาค่อใหญ่ก่อน
แต้มที่สามครับ
แต้มที่สามครับ ปลาค่อใหญ่ครับ ปลาค่อใหญ่ โอ้
โอ้
แต้มที่สามครับ ปลาค่อใหญ่ครับ ปลาค่อใหญ่
เมืองครับ เมืองครับ
เอาใส่ผ้ามุ้งก่อนครับ เงินกินหลุดมือครับ
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ โอ้ ตื่นเต้นแฮงวะ ตื่นเต้นแฮงครับ ป๊าด บ่ดิ้นบ่ครับ ย่างผ่านมาบ่ดิ้น หันหลังให้ดิ้น เดี๋ยวป้านนท์ก็
เอาไฟตัว
นี่แหละครับ
ยก ยก ยก
เออ เดี๋ยวเด้อ
ยกโชว์ได้ไหมเนาะ
เดี๋ยวเอาติดเบ็ดไปจังซี่แหละครับ
เออ
เฮ้ย สุดยอดครับผม
เนี่ย
เอา เขาคู่พอดีครับ ตาย เดี๋ยวบ่าวนนท์ขอเก็บก่อนนะครับผม เรียบร้อย
แต้มสามคนครับแต้มสามมันก็ได้ปลดอยู่ครับ
เก็บไว้ก่อน
<laughs>
เดี๋ยวเอาแต้มสามไว้ก่อนเด้อครับเด้อ
แต้มสามครับแต้มสาม
แต้มที่สามครับวันนี้ แต้มที่สามกับปลาเข็งนี้ครับ โอ้ยแต่ละตัว
ไฟกับแกงกองกับค่ายดี
แต่ละตัวครับมึง เงินเด้อเกือบพุ่นนะครับ สุดยอดครับผม เอามานนท์ขอ เก็บปลาก่อนนะครับ ไข่แน่ตัวนี้อาจจะกินบ่ลึก โอ้ไข่แน่อยู่ครับผม เก็บครับผม3 แต้มครับผมยามยังที่3-4หลังเองครับโอเคครับผม
โอ้ อีกแต้มหนึ่งครับอีกแต้มหนึ่งแล้วอ้าววันเนี้ย
ปลาอย่างเนาะ
อย่างนอ
แม่นปลาไหลบ่ไอเอ้ย มุนก็เข่าลุงพ่วงก็ยาว เล่าขึ้นมากที่ อยู่บ่ล่ะ โอ้อยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อครับเด้อ นี่เลยครับผมแต้มที่หาของบ่าวนนท์
อืม
ว้าสุดยอดครับผม
อืม
เดี๋ยวบ่าวนนท์ขอเก็บกันนะครับผม
ครับผม
โอ้ยพันอุ้มอยู่ครับผมเอามีตัวครับมีตัว ติดอยู่ติดอยู่ ตาแดงๆว้ายสิ่งที่ต้องการครับตามหามาโดนครับผม ตาแดงๆแบบนี้ปลาดุกครับปลาดุก เดี๋ยวเด้อปลาดุกนี่ ปลาดุกนี่ครับผม ลากขึ้น โอ้ ปลา มึงพี่น้องมึงพี่น้อง ปูด ตัวแรกครับผมตัวแรกเลย โอ้ยแต้มที่6ของบ่าวนนท์ กับพานพ้นครับผม โอเคเดี๋ยวบ่าวนนท์ขอเก็บก่อนนะครับเด้อ
เอาไปบรรยายเลยวันนี้
พานพ้นเห็นยังกินดี
พัดเพชรแล้วครับ <laughs>
นั่น เตรียมตัว
น้ำมีฟองจังหน่อย <laughs>
น่ามีฟองอีกครับแนวแก้ข้าว <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวบ่าวนนท์ขอเก็บปลาดุกให้ตัวนี้ก่อน โอ้สงสัยมันท้องเลยเนาะ โอ้ ท้องปรุงเลยครับผม โอ้ยโดนแล้วไม่ได้เจอแบบนี้ เหลืองๆแบบนี้ ในที่สุดบ่าวนนท์ก็ตามหาปลาดุกสำเร็จครับ นี่ครับผม แจ๋ว <laughs> เก็บครับ แต้มที่ 6 มื้อนี้เล่นแต่ของง่ายๆ นะครับเนาะ มื้อนี้ หัวค่ำก็บ่ได้ถ่าย แต่ว่าก็คุ้มแล้วครับ ช่วงหัวค่ำ ได้ปลาค่อกำลังไซส์งาม ปลาเข็งแม่ใหญ่อีกครับ ไปต่อกันครับผม มาอีกแล้ว แต้มที่เท่าไหร่วะ <laughs> แต้มที่ 7 ครับ <laughs> บ่าวนนท์ก็ลืมนะครับ นี่ครับ ปลาค่อใส่ป่นครับผม นะ โอเคครับ เอาอยู่ครับ ตัวนี้เอาอยู่ ใส่ป่นครับ ใส่ป่น ตัวน้อยตัวใหญ่ก็คะกันไปเนาะครับเนาะ ก็ถือว่ามื้อนี้หมานแฮงครับผม เดี๋ยวบ่าวนนท์ขอเก็บปลาก่อนเด้อ คลิปนี้อาจสิยาวจักหน่อยนะครับเด้อ เบิ่งกันไปยาวๆ ตามคำขอครับ บอกว่าบ่าวนนท์ใส่ปากเบ็ดให้เบิ่งแหน่ เห็นแต่ใส่กุ้งใส่ปูว่าซั่น โอเคครับผม ไปหลังต่อไปครับ บ่าวนนท์เล่าหยาบกันนะครับเด้อ เนี่ยแบบนี้ไว้ใจบ่ได้ นี่ครับ แต้มเท่าไหร่แล้วพรานพลครับ
แต้มที่ 8 จ้ะ
แต้มที่ 8 บ่ครับ เอ้า
โอ้ ตัวงาม
จำบ่ได้ก็อย่าว่ากันนะครับ โอ้ย เดี๋ยวบ่าวนนท์ขอเก็บปลาไหลก่อนนะครับ สวยๆ ครับผม สวัสดียามเช้าๆ ครับผม พ้อกับบ่าวนนท์สะออนกับบรรยากาศยามเช้าๆ นะครับเนาะ บ่าวนนท์สิไปกู้เบ็ดยามเช้าครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศยามเช้าทุ่งหนองนาครับผม อุ้ย ติดแล้วครับ ติดแล้วครับ ปลาดุกครับ ปลาดุกโตใหญ่เลย โอเค เดี๋ยวบ่าวนนท์ขอเก็บปลาก่อนนะครับเด้อ นี่นะครับ ปลาไหล <laughs> โตบ่ใหญ่ครับ เอาละครับผม ตอนนี้บ่าวนนท์ก็กู้เบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับเนาะ ตอนเช้า ได้สามแต้มครับ ปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาไหลตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาเข็งตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานรวมกันเลยครับผม ว่าจะได้ประมาณใด โอเคครับผม นี่แหละครับ ผลงานรวมของบ่าวนนท์ที่หามาได้เมื่อคืนนี้ครับผม ถืกใจหลาย มีแต่บักใหญ่ๆ ครับผม มึงปลาค่อใหญ่ตัวนี้ ปลาดุกก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ ปลาไหลได้สามตัวครับผม มึงปลาเข็งครับผม โอ้ย คักขนาด ถือว่าหมานครับมื้อนี้ เป็นการใส่เบ็ดปลาเทื่อแรกของปีครับผม โอเคครับผม เป็นยังไงครับผม เห็นบ่าวนนท์ใส่แล้วอยากมาใส่นำบ่าวนนท์บ่ครับผม หมานครับ แต่ว่าถือว่าใส่เบ็ดของปีแรกของปีนะครับผม โอ้ย เหงื่อเข้าตา <laughs> หมานอีหลีครับ บ่าวนนท์ก็บ่คิดว่ามันสิได้หลายครับ ขนาดนี้ หมานทุกอย่างเลยครับมื้อนี้ ปลาดุก ปลาค่อ ปลาเข็ง ปลาไหล ได้เบิดครับผม โอเคครับ คลิปนี้บ่าวนนท์ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปของบ่าวนนท์ต่อไปเนาะครับเนาะ ว่าบ่าวนนท์สิพาไปเฮ็ดอีหยังนะครับเนาะ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวนนท์ขอตัวลาไปก่อนครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีสบายดีทุกคนครับผม